โอเค A Capital ก็กลับมาแล้วกับรายการ
แตก หัวแตก
นะครับ วันนี้ก็เป็น list ของแอดมิน A นะ เกี่ยวกับเรื่อง เกี่ยวกับ deck โรคร้ายนะครับ
เรื่องเลย
ใครมีคนขอมาเยอะมากเลยนะ
โมนัน
ก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดู แล้วก็อธิบาย combo เล็กๆน้อยๆใบแรกเนี่ยเป็น
ใบแรก
buddy ของแอดมินนะ ใบนี้ชื่อว่าเอชิเลียสนะ ใครก็รู้กันอยู่แล้วว่า
ใช่
skill ก็คือจ่าย
อะไรนะขี้ฐานแล้วอย่าง
นำ2ใบ
เอเกชิ
เข้าสู่ soul นะ แล้วก็จ่าย 2 gauge นะ
มุนตาขี้เท่าฐาน ขี้เท่าฝาขี้เท่าฝา
แล้วก็มันสามารถร่ายเวทจากใน soul ได้นะ ส่วน Overkill เนี่ยก็เป็นอะไรที่ดีในระดับหนึ่งเมื่อก่อนก็คือได้
โอเกต
6 gauge นะ ใครอาจจะคิดว่าเอามาใช้ปิด World Pandemic อย่างเดียวนะ ไม่ใช่นะ มันสามารถใช้ในการตั้งบอร์ด สามารถ rest การ์ดและสามารถ เติมเกมได้อย่างดีเลยแหละ ถ้าน้อง combo ดีนะ โอเค ใบถัดไป
ก็คอมโบดีนะ
รอ
เป็นตัวใหม่
ไม่นะ
นะ เหมือนกันเป็นเอชิเลียสแต่ว่ามาในชุดของ XUB03 นะ ใบนี้มันทำให้เปลี่ยนการเล่นของ deck นี้อย่างสิ้นเชิงนะ เมื่อก่อน deck นี้จะเน้นเติม soul แต่ว่า deck นี้สามารถตีได้แล้วนะสามารถตีได้ตีปิด
ปิดไลท์เลย
life ได้แล้ว โดยการยื้อนะ เพราะของยื้อใน deck นี้ค่อนข้างจะมากในพอสมควรเลยนะ โอเค skill มันก็คือ call cost กับการนำใบบนสุดจาก กองการ์ดเข้าสู่ soul นะแล้วจ่าย2 gauge นะ เมื่อร่ายเวทนะได้ gauge ได้1 gauge นะ แล้วก็ยิงเข้า1หน่วย หลังจากนั้นเราได้เพิ่ม1หน่วยนะ อันนี้เป็น once per turn ก็คือ turn เข้า turn เรานะ
ใช่
ส่วน Overkill นี้ก็แข็งแกร่งนะ ทิ้งมือ1 search เวท3ใบเลย ก็คือถ้าเกิดเป็นเริ่มใบแรกเนี่ยก็สามารถตั้งบอร์ดตั้งเกมได้ดีๆเลยนะ สามารถ search เอา2ใบเข้า soul item ก็ได้ หรือจะเป็น search หา item หรือเป็นการ์ดเซตก็ได้นะ ที่ว่าเอามาเพิ่ม gauge ยังไงซะ มันก็ทำให้ gauge พอ แทนที่จะใช้6 gauge ของเอชิดัส buddy พี่ไปนะ โอเคใบถัดไป
เมดิซูแมริซู
ของเก่า
ภาษาญี่ปุ่นภาษาญี่ปุ่น
เป็นแมรี่ซูนะ
ของเก่ามาก
อันนี้ก็รู้อยู่แล้วจ่าย2 gauge ก็คือ search เวท1ใบ ถามว่าทำไมเขาถึงหากันมาก เพราะว่ามันไม่มีรีนะ มันก็เป็นของเก่าพอสมควรเลย มัน skill ก็รู้กันอยู่แล้ว search เวทเราก็เอามาเติมเกมนะครับ เอามาเติมพวกบางทีอาจจะไม่มี item ก็
น้องอยากออกกล้อง
หาการ์ดหา item หรือว่าเอามาเป็นตัวที่คอย search World Pandemic ตอนที่ gauge พอก็ได้ ก็ในกรณีที่ว่าเราเล่นแล้วเราไม่มีมอนตัวใหญ่ยืนกลางใช่ไหมแต่เรามี gauge ครบโซน item ครบใบนี้ก็เป็นตัวที่อยู่หา World Pandemic มาจบเกมได้เหมือนกันนะครับ โอเค ใบถัดไป
skill ง่ายๆแต่ว่า ยาวสักหน่อย
monster ตัวต่อไปเป็น key อีกหนึ่งตัวนะ ตัวนี้เก่งนะ ตัวนี้เก่งมาก ผู้ใช้โรคมรณะนะรูเบลัสนะ ก็คือนำ เวทโรคร้ายจากใน drop เข้าสู่ soul การ์ดหนึ่งใบในสนามนะ การ์ดหนึ่งใบเลยนะ อาจจะไม่ใช่ item ก็ได้ เป็นมอนก็ได้นะ
อีจีได้ก็ได้
ใส่ soul เอชิเลียสให้มันร่ายจากใน soul ก็ยังได้นะครับ
หรือไม่ก็เอาไว้ยื้อกันตรงนี้
ใช่ สามารถใช้ได้หลายกรณีเลย โอเค เป็นใบต่อไปกันเลย ใบนี้เป็นใบใหม่นะครับ ก็ผู้ใช้โรคมรณะนะ มอโดนะก็เริ่ม
มอโด
turn ฝ่ายตรงข้ามนะเราสามารถนำเวทบนมือ1ใบเข้าสู่ soul เข้าสู่ soul โรคร้ายบนสนามก็คือเหมือนกันเลยสามารถใส่ soul มอนยืนกลางก็ได้หรือจะ soul item ก็ได้นะก็เลือกเอาแต่รู้สึกว่าจากการเล่นและถ่ายคลิปที่ผ่านมาเนี่ยมอนค่อนข้างจะเยอะนะเดี๋ยวแอดมินอาจจะลดจำนวนลง
ใช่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 อาจจะปรับเด็กอีก
อุ้ยกูเพิ่งสังเกตเวทว่ะเวทอย่างเยอะเลยยิบ
ในไม่นาน
โอเคใบถัดไปครับ ใบนี้เป็นตัวดีเหมือนกันเป็นตัวเริ่มที่ดีเลยแหละนะครับใบนี้ผู้ใช้โรคร้ายวิเชล่า
พี่เต้ อย่าลืมเบอร์เคียส
skill ก็คือเช็ค top 3นะหยิบเวท1ใบขึ้นมือนะ เวทหรือว่าบางอย่างใน deck เนี่ยค่อนข้างจะต้องร่ายได้เมื่อมีโรคร้ายบนสนามนะแต่ใบนี้นะเป็นมอนที่ดีก็คือลงมาปั๊บเนี่ยเราจะได้เวทแน่นอนนะส่วนใหญ่จะได้เวทนะ
ได้เลย เพราะเราเวทเยอะแล้วเล่นเด็กเยอะมาก
แล้วก็ เวทเยอะแล้วก็หยิบขึ้นมือนะก็ได้ใช้ต่อเนื่องกัน
ที่เหลือนะลงช่วงดอกว่าเขาหรือว่าได้
ลงช่อง drop ลงช่อง drop ก็คือได้เติม
กลับได้กอง
drop ด้วยนะครับ
ถ้ากลับได้กองนี่มันคุ้นๆนะอันฟิซซิ่งหรือเปล่า
โอเค
อะไรคุณ
ก็ใบถัดไปอันนี้เป็น
นั่นสิ
Anatomy Cry นะเป็น
ดูสามเอาใต้กองที่เหลือ
key อีกหนึ่งอันนะ
ก็จะเหลือสองใบ
โคตร
ก็คือ ถ้า soul เข้า soul เนี่ยเราจะได้ life หนึ่งนะ ถ้าครบ เท่าไหร่นะ8ไหม
แปดแปดโซแปด
แปดเลย
จะใช้ World Pandemic นะ
อ่านให้ก็ได้อ่านให้
ใบนี้ ส่วนใหญ่เขาไม่ได้ตีนะแต่มีคนโดนตีตายนะก็ไปหาคลิปชมกันดูได้นะ
เคออสโดนตีตายครับไป เคออสโดนตีตายด้วย
โอ้คิดว่าติดตายเหลือเชื่อเนาะ
โอเค
เป็นคุกพอดีตอนนั้น
ต่อไปเป็นเวท key main deck เลยนะก็คือมหาเวทขั้นสูงสุด World Pandemic นะก็เป็นโควิด 2019 นะครับ
โควิด 2019ด้วย
ก็ จ่าย6 gauge นะแล้วก็ปิด flag เขานะครับ ก็ถ้าใครเอามาใช้ในช่วงนี้ก็จะเขาก็จะพลิก flag นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ
เผ็ดเลย
ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะจากที่แอดมินจัดมาเพราะว่ากลายเป็นว่าตีตายแทนนะครับอาจจะ
ตีให้ตาย ตีให้ตาย
เคออสโดนตีตาย
ตีให้ตายโอเคโอเคโอเคเชื่อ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 
combo ค่อนข้างจะขัดกับเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนอาจจะเร็วนะแต่ตอนนี้ค่อนข้างจะเติมช้าเพราะมีมอนมากนะแต่ใบนี้ใส่3ใบก็พอนะเพราะว่ามีการ์ดหาเยอะนะครับโอเค
ทำไม่รู้สึก
ใบต่อไป
ไปเลย
ก็เป็นเวทที่จำเป็นเหมือนกันนะ1ใน3ใบที่ผมจะเลือกขึ้นมาจาก skill Overkill นะก็คือร่ายได้เมื่อมีโรคร้ายนะครับแล้วก็ได้ gauge จั่วนะถ้ามี soul item มี soul 2ใบก็ได้เพิ่มอีก2 life นะเป็นการ์ด gauge จั่วที่เติมเกมนะครับ
เอาไว้ยื้อได้ด้วย
ใช้ได้
เอาไปยื้อได้นะ
ได้สองใบเลยทีเดียว
ได้2 life ดีๆ โอเคใบถัดไปเป็นใบที่ แอดมินใช้บ่อยมากๆนะเพราะว่ามันสามารถขุดมอน ขึ้นมือได้นะแล้วก็ได้ gauge ได้ life ด้วยนะ เก่งใช้ได้เลยคือเราต้องวน drop นะครับเล่นกับ drop นะ deck นี้ โอเคใบถัดไปเลย
นี้หาสูตร
เป็นการ์ดเวทมนต์นะที่ใช้ในการห
ของดี หาของ
ของดีที่แท้ทรู
าของนะหาพวก monster หรือเป็น item ก็ได้ในกรณีที่เรามี item อยู่บนมือแล้วนะเราก็หา เติมเกมนะอยู่ที่ว่าน้องจะเลือกว่าน้องจะตั้งบอร์ดก่อนถ้าน้องเกมคนที่เล่นโรคร้ายเนี่ยนะส่วนใหญ่เริ่มก่อนเนี่ยจะได้เปรียบนะเราต้องรีบตั้งบอร์ดให้ได้เร็วที่สุดนะเพื่อที่จะตั้งรับนะ
ใช่
deck นี้ deck โรคร้ายเนี่ยจะเก่งตั้งรับมากกว่าบุกนะ โอเค
เป็นเสบียงที่แท้ทรูใบนี้
ทำมาทำ ทำไปทำมาตีไล่ตาย
ใบนี้เป็นใบที่ แอดใช้บ่อยที่สุดและพลาดบ่อยที่สุดนะครับ เพราะว่าเปิด top 2นะส่วนใหญ่จะเจอแต่ monster นะหรือไม่ก็เจอพวกเวทที่ไม่ใช่โรคร้ายนะก็ไม่สามารถยัดเข้าไปได้นะแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยถ้าไปดูคลิปก่อนๆแอดมินสามารถ
วืดบ่อยมาก มอนเตอร์ อ๋อ
จะติดบ่อย
ใช้มันได้อย่างคล่องนะเพราะว่าเราลดมอนแต่มีเวทเยอะนะโอเคเป็นใบที่ทำให้เกมไวถ้าในการ์ตูนสังเกตดูว่ามันไวมากนะ
ไวมากเพราะมันคือการ์ตูน
เทิร์นเดียวกี่รอบอ่ะเทิร์นเดียวกี่ใบอ่ะ
ใช่เป็นการ์ตูน ต่อไปเป็นใบที่แอดมินโคตรรักเลยนะใบนี้นะถ้าไปเจอพวก deck wave เยอะๆ
เคียอส
no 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 Chaos พิสูจน์มาแล้วนะเดี๋ยวเราจะได้เห็นเร็วๆนี้นะว่า
ดาบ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  ดาบดาบดาบ ดาบดาบดาบ
โรคร้ายโดนตกเย็นยังไงนะเวลาเล่น
ดาบ ดาบอะไรที
พวกใช่ส่วนใหญ่จะเป็นไรเทนะที่จะได้เปรียบนะเพราะว่าเขา wave เยอะเราก็นอนเลยนะแต่ไรเทมีการ์ดลุกมันเยอะ
บัส
ใช่
อาเกนเอ้ยมันชื่อใบอะไรวะ
ช่างมันเถอะโอเคใบต่อไป
ถูกแล้วบ้านเกมถูกแล้ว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 
ช่างของบัตรอังเกน
นะครับใบต่อไปเลย
แปลว่าอะไรอ่ะ
บัตอีกครั้ง
บัตรอีกครั้ง
ต่อไปก็เป็น promo นะเป็น
ตรงตัวมาก
promo ที่ร้านการ์ดนะสามารถไปแข่งแล้วก็ล่ามาได้นะครับคือเฟกเอานะเป็นถามว่าทำไมแอดมินถึงใส่เพราะว่ามันเป็นการ์ดที่เราทำให้ deck เราไม่เอาอย่างน้อยก็1ใบนะแถมได้จั่วด้วยก็การ์ดได้โดยที่มีช่องกลางนะ
ใช่ ได้เวทบนกองด้วย
การ์ดปุ๊บก็เอาเวทมนต์1ใบใส่ใต้กองนะ
บนกอง
แล้วก็ยกเลิกการโจมตีแถมได้จั่ว1ด้วย
เก่งวะ
เออ
นะแต่ข้อเสียคือมันไม่ได้เป็นโรคร้ายนะโอ
ก็มาบนกองไงไม่ได้สับกองอยู่แล้วเด็กนี้
ไม่จับ
เค เอาใบถัดไปเลยครับ
ดีดี very good
ไม่สั่นเลย
ใบถัดไปเป็นของใหม่นะเป็นของที่แอดคิดว่าจะได้เอามาตัดเกมนะแต่ยังไม่มีโอกาสที่ได้ใช้มัน
ไปแล้ว
จริงๆเลยนะ
อีเบล
ก็คือเราสามารถเลือกมอน1ใบนะถ้าตัวนั้นตีนะเราจะดูด gauge นะ
ถูกนะ
นำดูด gauge แล้วก็ยิง1ด้วยนะถ้าตี double ก็ดูด2 gauge นะแล้วยิง2นะ
เคียออสจุก จุกเลย
แต่ส่วนใหญ่ก็
จุกเลย
จะใช้เทคล่างมากกว่านะถ้ามันอยู่ใน soul โรคร้ายในการ์ดทุกใบ
เฮ้ย
ฝ่ายตรงข้ามนะก็ลบ
ไรแสงแล้วแสง
1,000 ทั้ง def ทั้ง pow นะก็เป็นการทำให้ตั้งรับและลุกยากขึ้นของเขานะส่วนใหญ่ก็จะใบนี้ก็จะอยู่ใน soul ของ item นะเพราะมันจะอยู่ตลอดนะครับ โอเคใบถัดไป
ไปมา
เป็นใบที่ตัดเกมอีกใบหนึ่งนะฮะ ใบนี้นะมาจากชุดใหม่ XUB 03นะ skill มันก็ถ้าเกิดอยู่บนมือตอนที่ deck Superior Call เยอะๆเนี่ยจะค่อนข้างลำบากเลยเพราะมันห้าม call จาก skill นะพวก search จาก deck search จาก drop search จากอะไรต่างๆลงจากมือพิเศษอ่ะ
กอง จากมือ
ก็ไม่สามารถลงได้นะแค่ call ปกติสามารถทำได้นะแต่นี่ call พิเศษนะลงไม่ได้นะครับ
โกพลาดินนี้สู้ไม่ได้เลย
เด็กไรอ่ะเด็กไร
ใช่แล้วไม่สามารถ superior ลงมาได้นะทุย
ใช่
เอาใบถัดไป
เด็กไร บัดดี้ไฟท์เด็กไรที่มันซูเบีย
กูไม่ต้องเล่นละไอ้นี่
ใบนี้ หลังจากที่ UB เข้ามานะใบนี้แอดก็มองว่ามันก็เก่งขึ้นนะเพราะว่าการเติม gauge ของเราเราไม่ได้ใช้เอชิลิอัสตัวเก่าโรบัดดี้เป็นตัว main แล้วนะใบนี้ก็จะเข้ามาเติม gauge ให้
เอชิระ
turn ละ2ใบเลยนะ turn เขา turn เรานะเราจะเร่ง gauge ได้เร็วมากเราสามารถใช้เวท rest นะ3 gauge ได้อย่างสบายในขณะที่
โดนเพนบิกด้วย
soul ยังไม่ถึง6นะใบนี้ถือว่าเก่งนะ
โซถึงออกไป
มันลบคีย์ด้วยนะถ้าเราไล่เวทเนี่ย่
ใช
แจกลบเลือก1ตัวนะลบพาว 2,000 หน้าหลังนะแล้วลบอีก1คีย์ด้วยนะถือว่าเก่งนะครับ
เก่งเลยแหละ
โอเค
เอาทำหน้าที่ดิ
ใบถัดไปเลย
กัน
โอเคเป็นการ์ดกันนะเหมือนกัน ไล่ได้เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตีใน turn คู่แข่งเท่านั้นนะเราไล่ถม drop ไม่ได้นะจ่าย1 gauge นะยกเลิกการโจมตี แล้วก็ถ้า item เรามี soul อยู่นะลบคีหนึ่งนะครับ โอเค
ลดกี้อีกแล้ว
ลดคีใช่ มันต้องลด
ไปเดียวไปนี้
ใบนี้ใบเดียวนะ
ไปเดียวเลย only one เลย
ใบนี้มันมี skill เพิ่มเขากับเราอย่างละ5นะ หมายถึงว่าเรายืด life ตัวเองได้ แต่ว่าเราก็สามารถที่จะ เพิ่ม life ให้เขาด้วยนะ มันทำให้เราค่อนข้างจะยืดยื้อชีวิตของเราได้ดีส่วนเคาน์เตอร์คือ soul ทุกใบไม่ถูก soul ทุกใบของการ์ด ทุย soul ทุกใบของการ์ดที่อยู่บนสนามไม่สามารถถูกถอดด้วยความสามารถนะ
ไล่เป็นการไล่
ก็เอามา เป็นเคาน์เตอร์ใช่ใช่
การไล่เคาน์เตอร์
สมมุติถ้าเราโดนถอดโซ่เราก็ไล่มันก็ไม่โดนถอด
สมมุติ ใช่เหมือนพวกโลกิอะไรอย่างงี้มาดูใช่ไหมเราก็ไล่ดัก
ใช่
ก็จบไปเขาก็ลง drop แล้วลงโลกิมาใหม่อะไรประมาณนั้น
พี่เห็นจริงเหมือนจะว่าอะไร
ต่อไป
Nice one
โอเค ต่อไปเป็น nice one นะ เป็น art ที่แอดเก็บมานานพอสมควรแล้วก็เราก็รู้อยู่แล้วว่าจ่าย1 gauge นะแล้วจุด2นะ
จุดสอง
ในโคตรดี กล่องเขาดี
แล้วก็ใบสุดท้าย ชอบมากเลยเพราะว่ามันไม่ติด once per turn นะ มันได้2 gauge 2 life นะแต่ข้อเสียมันอย่างเดียวคือมันต้องติดโรคร้ายนะมันเริ่มก่อน โดยถ้าเกิดเราเริ่มหลังเนี่ยเราจะไม่สามารถใช้มันในการเพิ่ม life และเพิ่ม gauge ในการยื้อ life เราได้นะ ถ้าอย่างเช่นเกียร์ก็อต ตีมาก่อนอย่างเงี้ยหรือว่าเขาลิงก์ตี หรือว่าเขาตีในพาวที่แบบค่อนข้างจะปิดได้เลยเหมือน แดนเจอร์นะที่เขาประกาศ overkill มาเขากาดไม่ได้แต่เราจะเพิ่ม life เราก็เพิ่มหนีไม่ได้นะ โอเค ก็นี่ก็เป็นทั้งหมดของ deck list ของโรคร้ายของแอดมินเอนะ ก็ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วรอดู EP ถัดไปได้เลย ขอบคุณครับ